สวัสดีครับ จะเจอกันอีกแล้วนะฮะกับ ดีเจพายุ Channel ครับผม มาอีกแล้วครับ ที่เขาหน่อเขาแก้วครับผม จังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้นะครับผมมีโอกาสที่ ได้แวะเข้ามานะครับผมนะที่บริเวณเขาหน่อเขาแก้วแห่งนี้นะครับ ดีเดินทางไปจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมนะฮะขากลับเข้านครสวรรค์นะครับผม จะเลยผ่านกันไม่ได้ครับ ที่นี่ครับ เขาหน่อเขาแก้วจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถือว่าเป็น แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์อีกหนึ่งที่นะฮะที่ใครขับรถผ่านมาผ่านไปนะครับ ใช้ถนนเส้น นครสวรรค์กำแพงเพชรนะครับ ต้องแวะมาที่นี่สักครู่หนึ่งนะครับผมนะหรือว่าแวะเข้ามานั่งเล่นบรรยากาศสบายๆ นะถือว่าเป็นบรรยากาศยามบ่ายนะครับผม เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับ มีทั้งธรรมชาติมีวิวสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับมีเหล่า ลิงน้อยๆนะฮะที่เป็นเจ้าถิ่นอยู่รอบๆบริเวณ เขาหน่อนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราต้องขับรถขึ้นไป บริเวณที่ จุดที่มีลิงอยู่นะครับผมนะที่ ที่บริเวณวัดเขาหน่อ นะก็คือขับรถขึ้นไปโน่นอีกนิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานโพนะครับผมนะฮะที่ว่าเป็นเหมือน จุดพักจุดแวะถ่ายรูปสวยๆนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากครับมีต้นโพใหญ่เป็นสัญลักษณ์ที่นี่เลยนะครับแล้วก็มี แล้วก็มีมุมสวยๆนะครับให้พวกเราได้ถ่ายรูปกันนะครับ ใครมาเที่ยวแนะนำเลยนะครับต้องแวะมาถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่ก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทาง ไปกันต่อนะครับถือว่ามาชาร์จแบตเตอรี่ ให้กับร่างกายเรานะครับผมนะนี่บริเวณลานโพนะครับมี บริเวณที่นั่งเล่นนะครับผมนะหรือว่าให้เราได้ มานั่งพักผ่อนหย่อนใจกันได้แบบสบายๆครับ ผมก็พาทุกคนเดินเลาะเล่นแถวนี้ก่อนนะครับผม ที่เห็นอยู่ด้านหลังนะครับ จะเป็นเขาแก้วนะครับผม บริเวณลานโพครับ เป็น จุดถ่ายภาพอีกหนึ่งจุดเลยนะครับผม แต่จริงๆแล้วที่บริเวณลานโพแห่งนี้นะครับผม ด้านหลังนะฮะ จะมีตลาดนะครับ แต่ว่าพอดีวันนี้เรามาไม่ตรงกับวันตลาดนะฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดบริเวณที่ให้เรานั้นมาจอดรถถ่ายภาพ บริเวณที่มีค้างคาวออกจากถ้ำนะครับ ค้างคาวนับหมื่นนับแสนตัวนะครับผมนะที่จะบินออกจากถ้ำนะครับผมนี่ฮะจากภูเขาลูกนี้นะครับ จะมีค้างคาวที่บินออกจากถ้ำนะครับ น่าจะเป็นช่วงเวลาเย็นครับ ประมาณสักหกโมงเย็นนะครับผม ค้างคาวก็จะออกแต่ว่าวันนี้เราคงไม่มีเวลาได้ ดูค้างคาวนะครับผม ตอนนี้ในช่วงบ่ายครับ เสร็จจากการถ่ายรูปที่ลานโพแล้วนะครับผม เราก็จะไปต่ออีกหนึ่งกิจกรรมกันเลยนะครับ ที่ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือการให้อาหารลิงนะครับผม แถวนี้จะมีลิงอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับผมตั้งแต่ก่อนทางเข้าวัดจนถึงมา ด้านในวัดนะครับผม ทั้งบนต้นไม้ข้างทาง นะบางตัวก็แบบว่าไม่กลัวคนเลยนะครับผมแต่ว่าเราก็อย่าไปไปจับเขานะครับผม ลิงอาจจะกัดได้นะครับผม วันนี้นะครับผม ซื้ออาหารแล้วก็ ให้ลิงไปแล้วนะครับผมนะครับพอดีว่าเกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับผมนะฮะเลยไม่ได้ภาพนั้นมานะครับ วันนี้ก็ถือว่าเอาเฉพาะภาพที่ได้แล้วกันนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรนะครับขากลับนะฮะก็เลยแวะมาเที่ยวชมกันที่ บริเวณเขาหน่อกันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเดินเที่ยวชมลิงกันนะครับ เวลาผมผ่านไปผ่านมาบริเวณเส้นนี้นะครับถ้ามีเวลาผมก็จะ แวะเข้ามานั่งเล่นนะครับผมนะมานั่งดูลิงบรรยากาศเย็นๆสบายๆแบบนี้ หรือว่าใครนะครับจะเข้ามาให้อาหารลิงนะครับผมนะอาจจะเตรียมผลไม้เตรียมกล้วยเตรียมขนมมาก็ได้นะครับผมนะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวก นะครับก็มาซื้อข้างหน้านี้ก็ได้นะครับผมนะก็จะมีจุด จำหน่ายอาหารให้กับลิงอยู่ที่ บริเวณทางเข้านะครับ จนถึงบริเวณหน้าวัดนี่เลยนะฮะ ถือว่าก็สะดวกสบายดีครับผม ลิงเยอะมากครับผม นี่ฮะ ตรงนี้ผมนั่งคุยกับพี่ที่ขายอาหารอยู่นะครับ เขาบอกว่าข้างบน บริเวณจุดชมวิวบนเขาหน่อนะฮะ ที่เราเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับผม เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจนะครับ ที่ผมนั้นอยากจะขึ้นไปสักครั้งหนึ่งนะฮะ อยากจะขึ้นไปสัมผัส วิวบรรยากาศด้านบนสักครั้งหนึ่ง เดี๋ยวพอมีโอกาสนะครับ ก็คงจะได้ไป ขึ้นไปแล้วก็ถ่ายภาพให้ชมกันนะครับผม หลังจากให้อาหารลิงเสร็จแล้วนะครับผมนะ ผมก็จะกลับแล้วนะครับ ผมมาหลายรอบแล้วนะครับที่นี่ แต่ว่ายังไม่เคยขับรถ รอบๆวัดเขาหน่อสักทีนึงนะครับผม วันนี้ก็เลย ขากลับขากลับ หลังจากให้อาหารลิงเสร็จนะครับ ก็วนเข้ามาบริเวณฝั่งทิศตะวันออกนะครับผม นี่ก็จะมีบริเวณจุดจอดรถนะครับ ถ้าใครจะขึ้นเขาหน่อนะครับ จะขึ้นไปพิชิตยอดเขานะครับผมนะ ก็เอารถมาจอดไว้ที่นี่นะครับ จะได้ รอดพ้นปลอดภัยจากลิงนะครับผม แล้วก็จะได้ขึ้นเขาหน่อกันได้แบบสบายใจ นี่ครับ บริเวณ กำแพงรอบวัดนะครับ ธรรมชาติดีมากครับที่นี่นะฮะ ถือว่า บรรยากาศดีมากครับ บรรยากาศโดยรอบก็ยังคงเป็นแบบธรรมชาติมีภูเขาต้นไม้เขียวๆ ให้ความรู้สึกสงบดีครับผม ใครที่อยากมาเที่ยวมาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งมองวิวสวยๆนะครับ หรือว่าอยากจะมา กราบพระนะครับนะก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับผมนะที่นี่นะ ผมก็มาหลายรอบแล้วนะครับผมนะฮะ มาทุกครั้งก็ไม่เคยเบื่อเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะฮะ สำหรับวันนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยวชมวัดเขาหน่อเบาๆนะฮะ เป็นจุดเช็คอินลานโพ ถ่ายรูปสวยๆให้อาหารลิง แล้วก็ขับรถชมบรรยากาศรอบวัดกันด้วย หวังว่าทุกคนจะชอบบรรยากาศแบบนี้กันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ